แต่ว่าต้องบอกว่าสำหรับครอบครัวของพลอย ชิดจันทร์เนี่ยโอ้โห ตอนนี้ต้องการกำลังใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าล่าสุดคุณแม่ลูกสี่พลอย ชิดจันทร์นี่แหละเขาออกมาโพสต์แจ้งข่าวว่าลูกๆทั้ง 4 คนก็คือน้องชิโน่ น้องชิลลี่ น้องชิต้า และน้องชีลีนเนี่ยติดโควิดพร้อมกัน 4 คนเลยนะฮะ โดยพลอยเนี่ยได้โพสต์คลิปผลตรวจ ATK ของลูกๆ <laughs> ขึ้น 2 ขีดทั้ง 4 คน
4 คนแดง2 ขีดหมดเลยนะฮะพร้อมกับได้โพสต์ภาพ
ใช่
การรักษาของลูกทั้ง4คนนะฮะ
ใช่ทำหน้าที่เป็นพยาบาลดูแลลูกๆทั้ง 4 คนด้วยตัวเองนะครับ พร้อมเขียนข้อความบอกว่า 2 ขีดยกกำลัง 4 คนเป็นแม่นะหัวอกคนเป็นแม่เนาะ
ไม่แล้วคือแบบแต่ละคนก็คือป่วยอ่ะป่วยแล้วเด็กก็แบบไม่เอาอะไรแล้วอ่ะก็ต้องงอแงกันอย่างแน่นอนนะฮะอันนี้ก็
งอแงกระจองงอแงกันบ้าง
ต้องป้อนข้าวกันบ้างอ่ะต้องดูแลกันนะฮะสำหรับ 4คน
ชิลีนนะฮะคนเล็กนะฮะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะครับเอาจริงๆนะคนเป็นแม่เชื่อว่าหลายๆคนเลยแหละพอลูกติดโควิดอ่ะเอาจริงคนเป็นแม่หัวอกคนเป็นแม่ก็แบบเอาวะยังไงก็ต้องดูแล ก็ต้องยอมติดอ่ะเอาจริงเพื่อนก็เป็น ลูกติดมาจากโรงเรียนก็ต้องยอมเหมือนกันนะฮะดูแลลูกก็ติดไปกับลูกอย่างเงี้ยฮะ
ก็ต้องอยู่ดูแลลูกนะฮะ
อย่างทีมงานก็มีนะคุณปุ้มอ่ะลูกติดมาจากโรงเรียนใช่ไหมปรากฏก็ดูแลลูกเข้าไปเฝ้าที่โรงพยาบาลเลยแม่ก็ติดพ่อก็ติดเรียบร้อยทั้งบ้านแต่ก็ไม่มีอันตรายอะไรนะฮะ เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับสำหรับครอบครัว